เพื่อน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  ไปไป เว้ยเลย
มันไปมันมาใส่ตัวเอง
เอ้ยจะยิงโดนมอลโทฟมันด้วย ขึ้นมาสิไว้เวเลย
เวนเวนเวน
เอาดาวดาวดาว
โอเค เอาละสุภาพบุรุษฟังกันดี เราได้รับรายงานมาว่าจะมีการบุกโจมตีเรือ ยู เอส เอส Lexington ของเรา คาดว่าออฟโฟจะมีจำนวนมากกว่า สิบ ราย บุกเข้ามาเพื่อทำการแย่งชิงเรือขนส่ง cargo ที่เรายึดได้จากพ่อค้ายารายหนึ่ง ทางเรากองทัพเรือสหรัฐต้องการใช้กำลังเสริมจากพวกคุณเหล่า Chicago Police Department ทั้งหลาย เนื่องจากกองกำลังพลของเรานั้นตอนนี้ไม่สะดวกในการตอบสนองเร็ว เอาละเราจะขึ้นไปบนฮอลำนี้แล้ว lock and load กันเลย
ก๊อปปี้ลุย
โอเคยุทธการแรกนะเราจะเริ่มดักกันตรงบันไดก่อนนะหากว่าบันไดเราใช้ไม่ติดนะเราจะใช้ไอ้มุมน่ะตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางต่างระดับเราจะไปใช้ cover ตรงนั้นกันนะ เวลาเขาวิ่งมาจะเป็นที่โล่งให้เรายิงได้สะดวกมากขึ้นนะโอเคไหม
นี่แผนแรก อย่างซึ่งแผนแรกของเรา
โอเคประจำตำแหน่งแรกเลย
ครับดีแล้ว standby ข้างบนให้
จะเป็นมุมที่ดีที่สุด
โอเคขนกำลังหลักลงบันไดเลย
ว่าแต่
stand by
ว่าแต่ข่าวมาจากไหนว่ามันจะมีคนมา
มีข่าววงในมาว่าเขาเตรียมตัวกันมาแล้ว
ครับพี่
แต่มามาทางนี้ โลกข้างในนี่แบบมันเข้ามาทางเดียวเข้ามาทางเดียว
ได้ยินเสียงเครื่องบินวะ เครื่องบินเจ็ตอะ
มันบินอยู่บนหัวเรานะ
โอ้ยนะ
พบข้าศึกมาทางหัวเรือเป็นเรือ
มาแล้วมาแล้ว
เรือพบเรือ
เอส เอ เรือสี่ลำเรือสี่ลำ เอส เอ สปีดโบ๊ทลำหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยกระตุกเลยชุดโหดจะจัด
ประจำที่ประจำที่
ครับพี่
จากบริเวณเดี๋ยวนี้นี่คืออาณาเขตของ ยู เอส เอส Lexington ถอยออกจากบริเวณเรือเดี๋ยวนี้ ผู้บุกรุกจะถูกยิงขอย้ำผู้บุกรุกจะถูกยิงถอยออกจากบริเวณเรือเดี๋ยวนี้
เราจะล่วงแล้วนะ
ทุกหน่วยประจำสถานีรบเรือถูกบุกแล้วขอย้ำเรือถูกบุกแล้วนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม
การระเบิดควันน่ะ
มันได้เป็นไงบ้าง
เทียบท่าแล้วมันเทียบท่าแล้ว
ท่าแล้วเทียบท่าแล้ว อยู่ที่จอดเรือเขา
รอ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 เราจะไม่ดันไปเราคุ้มกันเรือ
เรือมาเพิ่มอีกสองลำ
เต็มไปหมด
สโมกเพิ่มไหม
ขอสโมกเพิ่มหน่อย
ดูบันไดไว้ดูบันไดไว้
smoke ใส่ smoke
ธรรมดาใช่ไหมพี่
เขาโวยวายกัน
คันหนึ่งคันหนึ่ง
มันจะบุกไม่ได้แล้วแหละ
เอาสมุกเคลียร์ คุณอยู่ข้างบนนี่ สงสารโจร
ไม่มาโดนท่อน้ำเว้ย
เฮ้ยเจ้าหน้าที่น็อกหนึ่งไง
มาดึงออกไป
น็อกแล้วน็อกไปหนึ่ง แกล่วงแล้ว
ชื่อตัวเองกันนะตรงนั้น
ฝ่ายด้วยถ้าพวกแกแค่ตาย
จะแดดรถจะแดด
เปิดไฟมันปาใส่ตัวเอง
เอ้ยจะยิงโดนโมโลทอฟมันด้วย
กูดาวแทงกูดาวแทงกูดาวแทงกูดาว
รอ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 ไอ้ลูก มันโดนแก๊สมันโดนแก๊สซ้ำตัวที่นอนอยู่เลยเอาให้ชัวร์เลย
ขึ้นมาสิวะไอ้เวรเอ้ย
เออดูออกเว้ย ตามมันตามมัน เข้าไปเลย
สั่งอย่างเซ็งใช่ด้วย
อยู่เฉยๆดิเวนเอ้ย
เตรียมรับมือเตรียมรับมือ เจ้าที่ล้มเจ้าที่ล้ม
มันอย่าให้มันคานลงไปตามมัน
ดึงเพื่อนไปแล้ว
เขาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน มีคนขึ้นมาข้างบน
ฝั่งไหน
นั่นไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ต้องยางต้องยางซิ่ง
ยิงยิงระเบิดเลยยิงระเบิดเลย เวียนเลย
กำลังตีล้อมให้ เอาดาวดาวดาว
ด้านบนมันขึ้นข้างบนแล้วมันขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้ โอ้ยไม่ได้ โอ้ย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 
เจ้าที่หยางมาปั๊มเจ้าที่ไอ้คิวคิวคิวหน่อยอะ มาหลัง cover หลังเครื่องบินเนี่ย
ได้ได้ได้เราสักครู่เราสักครู่
หนึ่งลูกหนึ่ง
อยู่เหนือเครื่องบินลำหนึ่งเจ้าที่
ไอ้เวนเอ้ยไอ้เวนเอ้ย
โอ้ย
ไอ้เวนเอ้ย
โอ้ใจเย็น
ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอีธานแกเหยียบคอมดิ
โหแค่นี้ก็สม เกียกรรมมาแล้วล่ะลูกพี่
ไอ้เวน
อะไรวะ